หัวใจงามๆของทั้งคู่ ที่ช่วยพ่อพายที่ช่วยศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยจากใจ ขอบูชาน้ำใจ ไม่ว่าจะชาติไหนๆเราเจอกันเราก็มาช่วยกัน ขอไว้ ขอไว้เลย ไม่เลยไม่เลย ชาตินี้เราอาจจะเกิดก่อนชาติที่แล้วเราก็ไม่รู้เป็นไง ชาตินี้เรามาก่อนน้องมาทีหลังเราก็มาเจอกันสาธุ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่
เราเจอกันช่วยกันนะ
อ๋อค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
รู้พ่อผายต้องช่วยกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หนูเอาไปถวาย
ได้เลย แล้วแต่เลยแม่อีฟ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ชอบมากเลยตอนที่ขึ้นช้างกับผู้จัดการหนึ่ง
ค่ะขอบคุณมากเลย เอาแล้วผู้จัดการหนึ่งมาไหมอ่ะ
กำลัง ตอน
เราไม่ถูกบอกว่าอยู่ โคราช อ๋อเหรอไม่ใช่พี่มาก่อนน้องมาทีหลัง
ไม่พี่มา
อืมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อมีเสื้อมาให้พี่ด้วยนะ มีเสื้อกับ ให้ผู้พันด้วย อันนั้นอะที่ไปแลกไปแลกมันไปเปลี่ยนไซส์มาแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ
แม่อีฟหนูยังเว้นช่องไว้ให้แม่อีฟต้องเอาของไปใส่กับแม่กุ้งนะ
ใช่เดี๋ยวเอาของ ไปเพิ่มใช่ใช่
อ้าวถ่ายรูปทำปกหน่อย
ต้องวันนี้เหรอคะ
ปั๊บพรุ่งนี้
พี่ลินพี่ลินพี่ลินนั่งกลางถ่ายรูป
ใช่ใช่
ทำปกทำปก
ยืนเลย
มาพี่ลี
มองกล้องนะมองกล้องนะกล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ก่อน
โอ้
กลับมาไหว้เรา
ไม่บอกแล้วก่อนเลย
น่ารักนะมึง
วันนี้พี่ลิศเอาดอกไม้มาให้
ค่ะค่ะ คือพี่เขาน่ารักอ่ะ
อ่า
เขาเห็นพี่ช่วยเหลือศูนย์ช้างช้างต้องขมาเยอะแยะนะเขาเลยอยากไหว้เรา
อุ้ยไม่เลย เราไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายเลย
เห็น เขาช่วยอยู่ช่วยอยู่เห็นอยู่ช่วยอยู่
เออไม่ได้จริงๆไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายเลย
ครับ
แต่วันนี้นำขนมจีนน้ำยามานะคะ
ครับ
เจอทุกท่าน
วันไหนพรุ่งนี้ใช่ไหม
วันนี้แหละ
วันนี้เหรอ
น่ะตั้งหม้ออยู่ให้
โอ้
เดือดก่อนเดี๋ยวจะบอก
ให้ร้อนก่อนใช่ไหม
วันนี้มากี่คนครับ
ค่ะให้ร้อนก่อน มาสองแต่น้องอีฟไม่ได้มา
อ๋อ
พอดีเอาญาติของเพื่อนมา
อ๋อครับผม
เพราะว่าน้องอีฟติดธุระ
ครับ
โอเคทุกคนมีนมเจียนนะครับมาเลยนะครับตอนนี้
ขอบคุณแม่อีฟครับผม
กำลังตั้งหม้ออยู่
สวัสดีสวัสดีครับผม
พี่มนา
ครับ
ของพี่มนา S เดี๋ยวก่อนไซส์ L XL
ครับผม
XL ยังไม่มา
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าตอนนี้มีมาแค่ L 2 ตัวเดี๋ยวสั่งเขาแล้วล่ะค่อยๆนะมันยังไม่รีบเนาะ
ครับผม
แต่ไม่ลืมพี่มนาอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
แอดกล่องเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะเราต้องขอโทษนะตอนนี้เราตามได้แล้วนะ
ครับ โอเค
เราตามได้แล้ว
โอเค
ตอนนั้นไม่ได้เข้า
อย่าลืมช่องของ
ก็
CHANNEL เอ๊ะแต่หายไปเป็นเดือนเลยนะ
ใช่ไม่ได้มาเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยโอเค
เอ้ยไม่ใช่เดือน
เป็นเดือนนะ
เกือบ 2 เดือนละ
นู่นละตั้งแต่โน่นนะตั้งแต่ฝนตกนน
อุ้ยถ่ายใกล้มากเลยหน้าเราบานเหมือนกระด้งเลยแม่ FC ขาขอถอยได้ไหมคะ
โอเค
ดูท่าถอยก่อนท่าถอย
ถอยมันมืดครับ
ดูท่าถอย โอเคเดี๋ยวไป ไปกราบไหว้ตรงไหนตรงนี้
ถ้าไปไหว้ก็ไหว้ปุยประกรรมแหละครับ
ปู่ย่าประกาศ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับแม่อีฟครับแม่อีฟหนึ่งแม่อีฟ
ขอบคุณมากค่ะ ถูก
233 ครับผมขอบคุณครับแม่อีฟครับ
วันนี้ลูกสาวไม่มาปลาต้องโกไม่มามันเป็นหลุงหนึ่งน้องนิ่งอะไรยังไงไม่รู้
เอ อ
พอดีเขาติดธุระ
โอเคครับ
เขาเพิ่งไปแจกของที่สุรินทร์มา
อย่าลืมรับตะกรุดคำหมากพ่อเอกนะที่ผมนะ หนึ่งดอกหนึ่งดอก
ได้ เออขอบคุณ
พิเศษ
ขอบคุณค่ะ
มีน้อยมาก
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับแม่อีฟ